เบลล่าราณีโผล่เช็คอินต่างประเทศอีกครั้งพร้อมกับผู้ร่วมทริปสุดพิเศษ เรียกได้ว่าช่วงนี้บินถี่สุดๆเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกขวัญใจมหาชนอย่างเบลล่าราณีแคมเปญเพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งบินไปเที่ยวฮอกไกโดและซัปโปโร ประเทศญี่ปุ่น กับพระเอกหนุ่มไบรท์วชิรวิทย์ ในแคมเปญพิเศษจากแบรนด์อาหารแมวที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับไบร์ทล่าสุดก็ได้บินลัดฟ้าเที่ยวอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์อีกครั้ง ซึ่งทริปนี้ก็ไม่มีเหงาค่ะ เพราะไปกับแก๊งเพื่อนสนิทนอกวงการ โดยหลังจากที่ไปถึงก็มีภาพบรรยากาศออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันทันที ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สวยมาก น่ารักขนาดนี้ได้เหรอ Enjoy the vacation miss you hug hug Enjoy this beautiful city ค่ะ พี่เบลล่า I love Amsterdam too งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยเลยค่ะ เพราะแม้ว่าเจ้าตัวจะกลับมาโสดอีกครั้งแต่ก็ไม่มีเหงา เพราะยังมีเพื่อนๆ และคนรอบข้างที่ดี แถมในปีนี้ยังมีพระเอกคู่จิ้นคนใหม่อย่างไบรท์เพิ่มเข้ามาด้วย